ฝากถึงไอ้พวกที่ชอบด่าแฟนว่าอ้วนนะครับผม ทำไมมึงปากเสียอย่างนี้ เขาไม่ได้เรียกอ้วนเว้ย เขาเรียกว่าคนถ่ายรูปขึ้น ขึ้นอืด
No la pienso y disparo.
¡Ah, su pinche madre!
Oh, bebé.
No, no, no te, no pasa nada más. No pasa nada, ya cálmate.
มันทำไม่ได้อ่ะ เอาแบบนี้ละกัน
That's right.
I
ส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วง
แม่ร่วง
เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว
Сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет на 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 baby baby baby, я сегодня напьюся, у меня выходной, ла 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 ла, сегодня будет туса, я сегодня.
ขึ้นสโคปยังไม่คล่อง ระวังเป็นกล่องไม่รู้ตัวนะครับ เวลามึงเก่งอ่ะ มึงเก่งในเกมด้วย ไม่ใช่เก่งแต่ปากไอ้น้อง โอ้ยกูหนวกหูเพี้ยนปากคาดิเว้ยปิดนะนะ
บ่สนใจไผสิยิงอัดหัวค่อยสิยิงอัดตัวอย่างเดียวนะ ไปเราต้องแหน่งต้องแหน่งเล่นเข้าวงก่อนเดี๋ยวอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวเดียวเดียวได้อ๊ะอย่างงี้กูอย่างงี้กูอย่ามึงอยานะมึงอยานะมึงอยาบางมึงอยานะกูเล่นไปผีก่อนดอกสันยังยิงกูเนาะฮือหาขวาหาขวาหาขวามึงเอ้ย
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. All the way up. I'm all the way up.
อยู่ในแบงค์มาเช็คแฟนมึงไว้บอกแฟนมึงไว้แกงไม่แกงก็มาเช็คไม่แกงก็มาเช็คตัวเล็กมือไปกักตัวเล็กมือไปกักจูผมทำพอพี่ผมทำพอพี่งงงงงเจอได้ที่บางเจอได้ที่บางปะกงงอยู่ในแบงค์มาเช็คอยู่ในแบงค์มาเช็คแฟน